เข้าใจไหม เออไม่หยังไอ้จังสิเบิ้งเดี๋ยวจะให้เบิ้งดอก เป็นผู้ใดวะ ผู้สาวบ้านไหนวะ เออ แม่นบ่ หลานสาวเฮ็ดให้น้องโอ เขาเฮ็ดให้ มามอบให้ย่า เอาไว้มาพี่เขาสิถ่ายรูปบัดนี้ เออยืนก่อนยืนก่อน ค่อยๆยืนก่อนเหรอ ว่าแม่นต้องจับยืนดิ ต้องจับยืนก่อนดิบ่มันสิได้ห้วยเก้าอี้
เออน่ะโอ้ย
อย่าเฝ้าลูกเด้อ เอาพัดลมออกไปเลย เพราะว่าทุกคนสิได้ไปยืนอยู่เหมือนย้อนไข่ย้อนพุ่งหนึ่ง เออเขาตูดให้ยุ่นเก้าอี้จะตูดหนี้ไหมเนาะ
<laughs> เก้าอี้ก็ยังมีขาเนาะ
คือจะฟ้องว่ามันเหรอ เบิ้งแล้วคือ เจ้าของ โอ้ยเจ้าของคืองาม
เออ
มาแม่นั่งมาแม่
ตื่นเต้นดิ
มาแม่
ตื่นเต้นดินี่
มาอุ้ย เออมาตามคำสั่งแม่เอาให้เบิ้งหรอกพ่อให้สีม้อพ่อนี่ เออ มาถ่ายผีผู้ไทยแม่โอ้ยมาถ่าย ก็ท่านหอนย่ามเนาะ
เออก็เจละคนกันไปนะ ขอโทษนะครับ
เบิ้งกล้อง
อายุแกเท่าไหร่
90แล้วครับ
อ๋อยังแข็งแรงอยู่ยอมรับ
โอเค สวยงาม
สวยงามว่ะ
ลูกจะเท่าหมด
นะ
สวยพอแล้วค่ะ
เออถือไปอีกทีนะก็ต้องเย็นที่ไหน
นี่พี่
เอาลูกมาแต่แม่เลยนี่นะ
พี่ใหญ่นั่งนู่น อันนี้ผู้ร่อง
ไปตามคำสั่งโอ้ย คันบ่สั่งเนี่ยเย็นเนี่ย เอา เดี๋ยวได้เขาเนาะ ก็ตามภาพเพื่อนเนาะ
แงะหนามาจังหน่อยได้ไหมเนาะเว้ย ภาพบนงามเลย <laughs> โอเคค่ะ
เออถือไว้ที่ละไปไหมไปมาเมที่รอมาเม ไป อย่าเข้ามาพวกนี้เพราะฉะนั้นสั่งแน่สั่งมาหลายเรื่องเลยนี่ดู เอา
เอาหันหน้ามาทางนี้ไปที่เนี่ย
หันหน้าเบิ่งกล้องนะ
เออ ว่าพี่ชายออกนะไหมเนาะออกมาทางนี้นะพี่ชาย
มันไม่เห็น
บ่ เอ้ยไปป่นมูไหมเนาะเออ
แหมเลี้ยวเลยไม่อยู่
โอเคค่ะ
เขินว่าไง
เดี๋ยว
เอาผู้ใดอีก
เอาเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ได้ไหม
คันอายุบ่90บ่ได้เห็นนี่
สวยงามค่ะ
เอามาเย็นทางหลังมัน
เพิ่นเอาขึ้นตัวเพิ่นบ่เห็นหูแม่
กราบลงเลยว่าได้ตากันละแงกเบิ่งกล้องมัน
แงกเบื้องน้ำแน่โอ้ย
กลับเนาะ ไปบัดนี้
เบิด
เออนั่นล่ะ
บักลาดิ
เอาผู้เดียววะ ไอ้นี่ใกล้สิ80แล้ว
หันหน้ามานี่ไหม เออ งาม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  สวยงาม
นี่แหละดีที่สุดกรณีมัน มีส่วนกลางนี่
เออเอาโอเค
เห็นว่า
โอเค นี่ยังนี่บัดพ่อสิหยุดวิดีโอเขาก็หยุดที่นี่ปึ๊บนี่ใช้วิดีโอ อันนี้ภาพนิ่ง
เออไป
จังซี่
เข้าใจ
เข้าใจไหมต้องผู้กำกับต้องเข้าใจ มองหน้า
โอเค
ยังมุมหนึ่งเด้
ปัดตัวเพื่อเอาหลายมุมแต่ เออ เอา แม่มึงครบบ่บัดนี้
ครบ
ลูกผู้ใดบ่มาเนี่ยเอา
โอไปเลยบ่ไปกดภาพนิ่งอย่างเดียว
<laughs>
เบียร์มายืน
ไปลูกบ้านเดี๋ยวมาคุย
วิดีโอเจ้าไซๆไปเลยก็ได้ กดภาพนิ่งให้นะ
ภาพนิ่งให้แกดาน
เอาให้พ่อนั่นนี่วาง
เอาว่าเลย
โอ้ขอป้อนยางหนัก
เอาพ่อให้เนี่ยเออ
แม่นบ่
เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวห้อยไว้หัวบ้านไปนี่นี่ไอ้เบิ่งเทเลย คักว่า หน้านี่คักว่ากู ไปนั่งข้างหน้านี่เฮาเอาเมย์อ้วยกับมานั่งนี่แล้วก็เดี๋ยวเว้าเรียกการเรียกงานต่อไปเว้าหยังกันสิได้เว้า อัน ที่บอกลูกบอกหลาน มาก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลี้ยงเขา คันบ่มีเงินบ่ไปตัว เข้าใจไว้บ่นี่นี่แนวกินต้องเฮ็ดคันบ่มีคนเฮ็ดก็จ้างแม่ครัวเสื้อบางที่แม่
หอยดี
แม่นบ่ซั่น เออ
บ่หลุดดอก
ว่ามาเอาบุญนะแม่แน่ลูก กินกับลูกกับหลานนี่ล่ะบ่ได้บอกคนอื่นนี่ อันเพื่อญาติผู้กำทางถ้าเขาอยากเอาน้ำก็เอา คันเขาบ่เอา อันก็ เอา
วันที่ 12 สิงหา
คือผ้ากฐิน
วันแม่แห่งชาติปี
ปีละเทีย แม่นบ่มีเงินเอาผ้าผืนเดียวมาเฮ็ดนี่ก็ได้อานิสงส์
2568
สำคัญเลย
สุดยอดครับผม กับคุณแม่ 90 ปีครับปีนี้ สวัสดีครับ
ชุดหนึ่งแม่นบ่